หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สามไปปู๊ไป ไป ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อปีใหม่แล้วปีใหม่แล้ว ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อเห็นยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ
ปีนี้เด้อ
ไป แตก
ไป
ไปโอ้ เอา ไป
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 โอ้ ไปโอ้ จัดจัดเนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อขอให้มีความสุข
ไป
ไป ความช่วยหายไปในปีนี้เด้อ
ไปในปีนี้ปีนี้ขอให้มีจ้า พี่นา ไป เอ็ดโอ้
Happy New Year!